สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ เช้าวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วในหลายๆประเทศนะครับ ก็ทำให้ภาพยนตร์หลายๆเรื่องเนี่ยแข่งกันทำรายได้กันน่าดูเลยล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่น่ารัก โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณสุริยชาติครับ โดเนทมา สี่สิบ บาท คุณบุญเลิศ หนึ่งร้อย บาท คุณวิรัตพล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณวราวุธ สามสิบ บาท คุณมงคล สี่สิบ บาท และคุณสิริกุล หนึ่งร้อย บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ผมขึ้นเอาไว้ให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นมาพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์จีนเรื่องนี้ครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เพราะว่าทำรายได้แรงมากๆครับกับ The Battle at Lake Changjin ภาพยนตร์จีนฟอร์มยักษ์ฉลองวันชาติและการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ของประเทศจีน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศจีนไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยห้า ล้านเหรียญ เป็นภาพยนตร์ที่ฉายในประเทศจีนประเทศเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีในประเทศอื่นเลย และก็สามารถทำรายได้กระโดดแซงหนังฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Black Widow Shang Chi Free Guy นะฮะ ตอนนี้เรื่องนี้แซงหมดนะครับ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของอันดับหนังทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และดูท่าทางเนี่ยจะทำเงินอีกเยอะนะครับ เผลอๆเนี่ย Godzilla versus. Kong รวมไปถึง F nine เนี่ย ก็จะโดนเรื่องนี้แซงไปด้วยนะฮะ ดูๆแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มาแรงมากๆครับกับ The Battle at Lake Changjin มาต่อกันกับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับกับ The Addams Family ทู ตระกูลนี้ผียังหลบ สอง แอนิเมชันภาคต่อกับการเล่าเรื่องราวของครอบครัวสุดพิลึกพิลั่นโดย The Addams Family ทู เข้าฉายเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Dear Evan Hansen ภาพยนตร์ดราม่าที่สร้างมาจากละครเพลงชื่อดัง โดย Dear Evan Hansen เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ใช้ทุนสร้างเป็นทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ จริงๆเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างไม่ค่อยเยอะนะครับเรื่องนี้ แล้วก็เข้าฉายมาถึง สาม สัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคุ้มทุนเลยครับ เรื่องนี้ก็มาทรงคล้ายๆกันครับกับ Cry Macho ภาพยนตร์แนวดราม่าที่สร้างมาจากนวนิยายชื่อดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดย Cry Macho เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สามสิบสาม ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้เข้าฉายมาประมาณ สี่ สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคุ้มทุนเช่นเดียวกันครับ มาต่อกับเรื่องนี้กันเลยกับ Candyman ภาพยนตร์แนวสยองขวัญเหนือธรรมชาติที่รีเมคมาจากต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดย Candyman เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบหกจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถือว่าเป็นการนำหนังเก่ามารีเมคที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ปีนี้ใช้ทุนสร้างไม่สูงแต่ว่าทำรายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ก็ยังแรงไม่เลิกครับกับ PAW Patrol The Movie แอนิเมชันภาพสวยสดใสขวัญใจหนูๆกับภารกิจของแก๊งเจ้าตูบสี่ขาสุดน่ารัก โดย PAW Patrol The Movie เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังทำเงินไม่เลิกครับกับ Free Guy ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดเกรียนผลงานจากค่าย twentieth Century Fox ที่ประกาศสร้างภาคต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย Free Guy เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญ แม้ก็ทำกำไรดีขนาดนี้จะไม่ให้ประกาศสร้างภาคต่อได้ยังไงล่ะครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้นิ่งแล้วนะครับกับ The Suicide Squad กับเรื่องราวของภารกิจทีมมหาวายร้ายจากฝั่ง ดี ซี ที่ดูเหมือนว่าการมีชื่อของเจมส์กันขึ้นแทนเป็นผู้กำกับและเขียนบทด้วยตัวเองจะไม่ช่วยอะไรเลย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ หนึ่ง ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสาม ล้านเหรียญเท่านั้นครับ สัปดาห์หน้าเราน่าจะไม่ได้รายงานรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่ารายได้จะไม่ขยับแล้วครับ มาถึงจุดนี้ทาง Warner Brothers คงต้องยอมรับแล้วครับว่าเป็นการรีเมค Suicide Squad ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยถึงแม้คำวิจารณ์จะไม่ค่อยดีแต่ว่าหนังทำกำไรนะครับทำเงินไปถึง เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดแปด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ หนังทำเงินระดับกำไรเยอะด้วยนะฮะ ไม่ใช่กำไรแบบหวุดหวิดนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วทาง Warner จะทำยังไงต่อไปกับแฟรนไชส์หนัง Suicide Squad มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Jungle Cruise ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีผลงานจากค่ายดิสนีย์ที่ประกาศสร้างภาคต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ประกาศสร้างภาคต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ารายได้จากทาง Disney Plus ดีมากๆนั่นเองครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Space Jam A New Legacy ภาพยนตร์ Live Action ผสมแอนิเมชันผลงานจากค่าย Warner Brothers โดย Space Jam A New Legacy เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า ล้านเหรียญ ก็เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers อีกหนึ่งเรื่องในปีนี้นะครับ ที่ทำรายได้ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียว มาทางฝั่ง mcu กันบ้างครับกับ Black Widow เรื่องนี้ในบ้านเราน่าจะได้ชมกันเกือบทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่ามีฉายทั้งโรงภาพยนตร์แล้วก็มีฉายทั้งทาง Disney Plus แล้วนะครับ โดย Black Widow เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ในโรงภาพยนตร์ไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ Black Widow รายได้ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยขยับแล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคครับ รวมรายได้จากฝั่ง Disney Plus แล้วก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ส่วนเรื่องนี้สัปดาห์นี้ก็ยังคงแรงใช้ได้อยู่ครับกับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings กับการแนะนำซุปเปอร์ฮีโร่เชื้อสายเอเชียคนล่าสุดของ mcu โดย Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เข้าฉายเมื่อวันที่ สาม กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ ทะลุหลัก สี่ร้อย ล้านเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชางชีในสัปดาห์นี้ขึ้นมาครองตำแหน่งอันดับที่ หก หนังทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่ที่ทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ส่วนเรื่องนี้ในสัปดาห์นี้ก็เกือบจะคุ้มทุนแล้วล่ะครับสำหรับ Venom Let There Be Carnage ผลงานการดัดแปลงคาแรคเตอร์แอนตี้ฮีโร่ให้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย Sony Pictures โดย Venom Let There Be Carnage เข้าฉายเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า ล้านเหรียญ Venom นี่ต้องทำเงินในโรงภาพยนตร์อย่างน้อย สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าในสัปดาห์หน้า Venom จะสามารถทำรายได้คุ้มทุนได้หรือเปล่าครับ ปิดท้ายกันกับเรื่องนี้ครับที่กำลังมาแรงเช่นเดียวกันนั่นก็คือ No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ภาพยนตร์ภาคที่ ยี่สิบห้า ของหนังในตระกูลเจมส์บอนด์พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งในภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับที่แดเนียล เครกจะมารับบทเป็นเจมส์บอนด์โดย No Time to Die เข้าฉายในอเมริกาเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม แต่ก็มีการเปิดตัวในประเทศอังกฤษและก็ประเทศอื่นๆก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญ ถือเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในปีนี้เลยนะครับเรื่องนี้ ซึ่งปัจจุบันก็ทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสิบสามจุดสอง ล้านเหรียญ หนังทำรายได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าใช้ทุนสร้างค่อนข้างสูงครับ จึงทำให้ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่คุ้มทุนนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษ จากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฟิล์มทเวนตี้ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง